สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนมาทานนมสดว่าเป็นเจ้าดังจากบางแสน ตอนนี้เขามาเปิดที่สาขานวลจันทร์แล้วนะคะ นั่นชื่อว่าร้านเดือนฉายนมสดนะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีทีเด็ดก็คือนมสดที่แบบละมุนเลย แล้วก็ร้านอ่ะสตกแต่งเป็นแบบสไตล์วินเทจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีนมตุ๋นพาสเจอร์ไรซ์ที่เขาทำเอง นอกจากนี้นะยังมีขนมปังปิ้งแบบโบราณแบบใช้เตาถ่านด้วยนะ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้เราเลือกหลากหลายมากเลย แล้วก็ยังมีอะไรนะ มีไอติมกะทิ มีบิงซูชาไทยที่มีท็อปปิ้งให้เลือกจุกๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในร้านว่ามันจะน่ากินสมคำเล่าลือหรือไม่ตามไปเลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เอาสังขยามาหนึ่ง
สังขยาใบเตยหนึ่งนะคะ
ค่ะ แล้วก็เอาหมูหยองมายองเนสงั้นเอานมสดเย็น
สดเย็นเอาเป็นจืดสนิทหรือว่า
เอาเป็นนมนัวหวานน้อยดีกว่า
Sound right, boy.
ปกติร้านเปิดทุกวันปะคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
It sound right, boy.
ที่ร้านเดือนฉายนมสดนะคะ ปิดบริการทุกวันจันทร์นะ ถ้าเป็นวันอังคารถึงพฤหัสร้านจะเปิด 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิด 4 โมงเย็นปิดเที่ยงคืน ที่จอดรถนะคะ ทางร้านไม่มีที่จอดรถนะ อาจจะต้องหาจอดตามริมฟุตบาทนะคะ มาแล้วเมนูที่เมลอนสั่งนะคะ อันดับแรก ไปที่ขนมปังก่อนละกันนะคะ จานนี้นะคะคือจะเป็นขนมปังปิ้งหน้าสังขยา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นทีเด็ด signature เป็นสังขยาแบบโฮมเมดที่ทางร้านทำเองนะคะ ชิ้นนี้จะอยู่ที่ 45 บาทนะคะ อีกหน้าหนึ่งเมลอนสั่งมาเป็นแบบคาวนะ เป็นหมูหยองมายองเนสนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ 50 บาท ไอติมกะทิ เป็นไอติมกะทิ1ลูกนะคะ มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มีถั่วนะคะนี้ชื่อเมนูเขาน่ารักมากเลย ชื่อว่ารักข้างเดียวนะคะ ถ้วยนี้อยู่ที่ราคา 39 บาท แล้วก็นมสดนะ มันจะมีให้เลือก2แบบ คือนมสดแบบ 100% เลยไม่หวานกับนมนัวหวานน้อยนะคะ แก้วละ 40 บาท เมลอนเลือกสั่งมาเป็นนมนัวหวานน้อยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าอร่อยแค่ไหนค่ะ ขอลองไอติมก่อนนะ เป็นไอติมกะทินะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมูน แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบถั่วเหลืองนะ กะทิหอมมาก ไอติมอะ รสชาติหอมนัวกะทิมากเลยอะค่ะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวมูน แล้วก็มีความตัด ความมันของถั่วนะ อร่อยมากเลย และที่สำคัญคือ หวานน้อยมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูนดีอะ จานต่อไปนะ เป็นขนมปังปิ้งสังขยา สังขยาที่บอกมันเป็น signature แล้วก็เป็นโฮมเมดที่เขาทำเองด้วยนะ ขนมปังปิ้งก็คือแบบตอนนี้อย่างบรรยากาศภายในก็จะหอมกลิ่นแบบขนมปังปิ้งแบบเตาถ่านนะ หอมมาก หอมแบบใบตองก็หอมนะ ขนมปังนุ่มมาก มันไม่ได้เป็นเหมือนขนมปังปิ้งที่ตอนแรกก่อนกินอะคิดว่าเหมือนแบบ ข้างนอกอาจจะกรอบแล้วข้างในนุ่มนะแต่อันเนี้ย คือเขา ย่างหรือปิ้งมาอย่างดีเลยอะแบบ มันนุ่มละมุนมันไม่ได้มีความแข็งหรือกรอบมากแล้วกินเข้ากับสังขยาโฮมเมดนะ คือสังขยาก็หอมแล้วก็อร่อยเข้ากันสุดๆเลยค่ะ มาลองแบบคาวบ้างนะ เป็น หมูหยองมายองเนสนะคะ ด้านบนเขาจะ top มาแบบ หมูหยองมาแบบแน่นๆเลยอะ ไส้คาวก็ดีอ่ะ หมูหยองมันมีความหวานใช่ไหมขนมปังมันแบบ นุ่มๆอ่ะ แล้วตัดกับมายองเนสอ่ะ อันนี้ก็อร่อยอ่ะ ถ้าเป็นหน้าคาวนะนำอันนี้เหมือนกันนะ เป็น signature ของร้านเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมนมนัวหวานน้อยนะ นมไม่คาวนะ หวานน้อยจริงๆ แล้วก็เหมือนแบบ มันมีความหวานมาแล้วก็หอมนมสดมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากลองมากินนะแวะมาได้ที่นวลจันทร์ไม่ต้องขับไปไกลถึงบ้านที่บางแสนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือร้านเดือนฉายนมสดมาเปิดแถวนวลจันทร์แล้ว อยากกินขนมปังปิ้งแบบเตาถ่านสไตล์โบราณนะนมสดแบบหอมนวลก็อย่าลืมแวะมาได้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านนะคะ กินเที่ยวพักพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงนะคะ ที่ช่องไบรท์ทีวีฝากกดติดตามติดต่อแอมมาลาสันกอสแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.